วิดีโอสั้นสื่อสร้างสรรค์เสริมสร้างแรงบันดาลใจสืบสานต่อยอดความดีที่ยั่งยืน ภายใต้หัวข้อวิถีเด็กไทยน้อมนำพระบรมราโชบายสู่การปฏิบัติ
หนึ่ง ทัศนคติที่ดีต่อบ้านเมือง กิจกรรมจิตอาสาทำความสะอาดภายในโรงเรียนครนพิทยาคม กิจกรรมนอกสถานที่ พานักเรียนโรงเรียนครนพิทยาคมไปศึกษานอกสถานที่ ณ ที่วัดบรมธาตุสวี กิจกรรมการแสดงละคร วันภาษาไทย ณ วันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน กิจกรรมลูกเสือเนตรนารี ณ โรงเรียนครนพิทยาคมได้เข้าค่ายลูกเสือร่วมกับโรงเรียนด่านสวีวิทยา กิจกรรมสาธารณประโยชน์ได้ทำในคาบลูกเสือและคาบบูรณาการ กิจกรรมโฮมรูม โรงเรียนครนพิทยาคมจัดเป็นกิจวัตรประจำวันเพื่อให้นักเรียนพบปะกับคุณครูที่ปรึกษา กิจกรรมสภานักเรียนภายในรูปเป็นบรรยากาศในขณะที่เลือกตั้งสภานักเรียน กรรมตามประเพณี โรงเรียนครนพิทยาคมได้จัดประกวดพานไหว้ครู กิจกรรมชุมนุมและจิตอาสา โรงเรียนครนพิทยาคมได้มีคาบชุมนุมเพื่อให้นักเรียนได้ทำจิตอาสาและพัฒนาโรงเรียน
หัวข้อที่สอง มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง และมีคุณธรรม
กิจกรรมทำบุญตักบาตรในวันขึ้นปีใหม่ กิจกรรมรณรงค์วันต่อต้านยาเสพติด ณ วันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม
กิจกรรมห้องเรียนสีขาว ทุกห้องภายในโรงเรียนครนพิทยาคม มีคณะกรรมการทุกห้อง หัวข้อที่สาม มีอาชีพ มีงานทำ กิจกรรมส่งเสริมเพื่อหารายได้ระหว่างเรียน มีการเพาะปลูกต้นอ่อนทานตะวัน หัวข้อสุดท้าย หัวข้อที่สี่ เป็นพลเมืองดี ในคาบบูรณาการหรือคาบลูกเสือ จะมีกิจกรรมจิตอาสาในการบำรุงโรงเรียน กิจกรรมชวนน้องเข้าวัด ในกิจกรรมนี้จะมีการนำนักเรียนโรงเรียนครนพิทยาคม เข้าวัดเพื่อไปบำรุงและทำกิจกรรมต่างๆ กิจกรรมลูกเสือจิตอาสาในคาบลูกเสือจะมีการเก็บขยะหรือทำจิตอาสาต่างๆ ในกิจกรรม To be Number One มีการพานักเรียนไปแข่งขันคีตะมวยไทย